ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของมาดามยู งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ เจาะ เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง ตัวเน้น เก้าสี่ ชุด สาม ตัว ศูนย์เก้าสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ